แล้วก็มาอีก พ่อแม่ก็บอกมาอีกว่าข้าวก็แพงเลย ก็แล้วแต่พระเพิ่นก็ทำ เฮาทำบุญเพิ่นก็ทำทาน เพิ่นก็ฉันแต่สองมื้อเนาะ เหลือแล้วเพิ่นก็ให้เพิ่นยาก
ก็คงจะเหมือน
ถ้าเพิ่นพอแล้วก็พอเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเพิ่นพอแล้วก็พอ
แขกน้อย ขายเนาะ ของก็เหลือ
ถ้าเพิ่นพอแล้วก็พอ ถ้าเพิ่นบ่พอแล้วก็เอาให้ กระติบยังเหลือกระติบหนึ่งเด้อ ข้าวกระติบใหญ่เนี่ย ไผบ่พอละเอา
แม่ใส่เสร็จก่อนเลย เหมือนกันแหละเนาะ เวลาถ้านี่มากๆ ก็จะปวดเข่าอยู่นะ ส่วนใหญ่เหมือนเขาก็มาลองใส่ให้ดูว่ามันเป็นยังไง
ได้เยอะ
ข้าวเหนียวไม่ใช่นะ
พระเขาก็สั่ง
คุณจะได้สามวัดนะ 8 วัดนะ